ดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องอาณาจักรทวารวดี เชิญรับชมได้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของการเกิดอาณาจักรทวารวดี อาณาจักรทวารวดีมีศูนย์กลางอยู่ที่ใดไม่ปรากฏชัด สันนิษฐานว่าอาจอยู่ที่นครปฐม ราชบุรี หรือสุพรรณบุรี เพราะทั้งสามแห่งนี้มีร่องรอยเมืองโบราณ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานแบบทวารวดีเหมือนๆกัน ศิลปวัฒนธรรมของทวารวดีส่วนใหญ่เป็นไปในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจดหมายเหตุจีนได้ระบุว่า อาณาจักรทวารวดีนี้มีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างสูง มีความเจริญทางด้านการค้ามาก นอกจากนี้ตำนานมูลศาสนาและตำนานจามเทวีวงศ์ซึ่งเป็นหลักฐานของไทยก็กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรทวารวดีไว้เช่นกัน อาณาจักรทวารวดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นในบริเวณภาคกลางของไทย เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 และได้เผยแผ่อิทธิพลทางวัฒนธรรมที่รับมาจากอินเดียไปทั่วทุกภาคของประเทศ โดยเฉพาะความเชื่อทางพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท คำว่าทวารวดีปรากฏในบันทึกการเดินทางของภิกษุจีนรูปหนึ่ง และได้เทียบคำว่าอาณาจักรโตโลโปตี้หรือตะวอหลอปอตี้ตามสำเนียงจีนว่าตรงกับคำว่าอาณาจักรทวารวดี บันทึกการเดินทางของภิกษุจีน ซึ่งบันทึกไว้ราวพุทธศตวรรษที่ 13 หรือเมื่อประมาณ 1,300 ปีมาแล้ว กล่าวว่าเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรศรีสะเกษปัจจุบันอยู่ในประเทศพม่า และอาณาจักรอีสานปุระอยู่ในประเทศกัมพูชา ดังนั้นอาณาจักรทวารวดี จึงตั้งอยู่ในดินแดนประเทศไทย ปัจจุบันจากการศึกษาของนักประวัติศาสตร์ เชื่อว่าประชาชนของทวารวดีเป็นชาวมอญอพยพมาจากแถบตะวันตกของจีนลงมาทางใต้ตามลำน้ำโขงและแม่น้ำสาละวัน เข้าสู่พม่าตอนล่างและดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา หลักฐานแสดงความเป็นมาของอาณาจักรทวารวดี การศึกษาค้นคว้าของนักวิชาการในสมัยต่อมาต่างก็ยอมรับว่าในดินแดนประเทศไทย มีอาณาจักรทวารวดีเมื่อได้พบเหรียญสองเหรียญที่โบราณสถานเนินหินใกล้วัดพระประโทน จังหวัดนครปฐม เมื่อพ.ศ. 2486 เหรียญเงินทั้งสองนั้นด้านหนึ่งมีข้อความจารึกเป็นภาษาสันสกฤต อ่านได้ว่าศรีทวารวดี สวรรค์ปุยะ ซึ่งแปลว่าบุญของผู้เป็นเจ้าแห่งทวารวดี จึงเป็นสิ่งย้ำว่าอาณาจักรทวารวดีนั้นมีอยู่จริง หลังจากนั้นได้พบเหรียญที่มีจารึกแบบเดียวกันนี้อีก เหรียญที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และที่เมืองโบราณบ้านคูเมือง อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี แห่งละเหรียญ รูปภาพเหรียญเพื่อนๆสามารถชมได้จากในสไลด์เลยนะคะ อาณาเขตและที่ตั้งศูนย์กลางอาณาจักรทวารวดี สันนิษฐานว่าศูนย์กลางของมอญคือเมืองสะเทิมหรือเมืองสุธรรมวดี ตำนานของเผ่าต้องซู ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงพวกหนึ่งเขียนไว้ว่าสะเทิมเป็นเมืองโบราณของต้องซู คำว่าสะเทิมมาจากคำว่าสะเทิในภาษาต้องซู แปลว่าศิลาแลง เพราะมีศิลาชนิดนี้มากที่ภูเขาใกล้เมืองสะทู แต่ตำนานเขียนเพี้ยนเป็นสะเทิม อาณาจักรทวารวดีมีอาณาเขตและที่ตั้ง ตั้งแต่บริเวณเมืองสะเทิมในพม่ามาถึงประเทศไทยปัจจุบันคือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือที่ลำพูนในปัจจุบัน ศูนย์กลางของอาณาจักรในระยะแรกสันนิษฐานว่าตั้งอยู่ที่เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาอาจย้ายไปอยู่ที่เมืองนครปฐม หรือไม่ก็อยู่ที่เมืองคูบัวในจังหวัดราชบุรีในปัจจุบัน เนื่องจากบริเวณทั้งสามแห่งดังกล่าว มีร่องรอยเมืองโบราณ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานแบบทวารวดีเป็นจำนวนมากเหมือนๆ กัน แต่ก็ยังสรุปไม่ได้แน่นอน โดยพิจารณาดังนี้ นครปฐมโบราณ เมืองพระประโทน หรือเมืองนครชัยศรี ได้รับการสันนิษฐานว่าน่าจะเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรทวารวดี เจริญรุ่งเรืองขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12 โดยพิจารณาว่าจากการค้นพบเหรียญเงินถึงสองเหรียญที่มีจารึกว่า ศรีทวารวดีวราปุญญมะ ซึ่งแปลว่าบุญของผู้เจ้าเป็นแห่งทวารวดี เมืองนครปฐมโบราณจึงน่าจะมีความสำคัญมากกว่าเมืองอื่นๆ คำว่าทวารวดีมีปรากฏสืบมาอยู่ในสร้อยนามเมืองหลวงเก่าของไทยในสมัยหลัง เช่น กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา ผังเมืองของนครปฐมโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ การพบจารึกภาษามอญที่เก่าแก่ที่สุดโบราณที่สุดที่พบอย่างมาก และโบราณสถานแต่ละแห่งล้วนมีขนาดใหญ่ เมืองอู่ทอง สันนิษฐานว่าเมืองอู่ทองน่าจะเป็นเมืองหลวงหรือราชธานีอย่างน้อยช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยพิจารณาจากการค้นพบเหรียญเงินที่มีจารึกว่า ศรีทวารวดี สวารปุณมะ จำนวนสองเหรียญที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแห่งเดียวที่พบจารึกกล่าวถึงพระนามกษัตริย์ คือพระเจ้าหันวรมัน จารึกอยู่บนแผ่นทองแดง กำหนดอายุจากตัวอักษรประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง
14 เมืองอู่ทองจึงน่าจะเป็นเมืองหลวงของกษัตริย์พระองค์นี้ โบราณสถาน โบราณวัตถุภายในเมือง และบริเวณใกล้เคียง ที่พบอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะโบราณวัตถุสมัยแรกกับอิทธิพลอินเดีย เช่น ลูกปัดแบบต่างๆ เหรียญโบราณ เป็นเมืองที่มีความเจริญมานานไม่ขาดสายตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และเจริญสืบเนื่องต่อกันมาถึงสมัยฟูนัน พุทธศตวรรษที่ 6-9 อาจเป็นเมืองหลวงของฟูนันด้วยจนถึงสมัยทวารวดี
เมืองลพบุรี โดยพิจารณาจากเหรียญเงิน มีจารึกเป็นภาษาสันสกฤตว่า ทโวปุระ ที่เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี พบโบราณสถานโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก แนวคิดและทฤษฎีของการเกิดอาณาจักรทวารวดี ทฤษฎีทวารวดีเป็นอาณาจักรและมีเมืองเป็นศูนย์กลาง นักวิชาการที่เชื่อในทฤษฎีนี้เชื่อว่าทวารวดีมีรูปแบบการปกครองเป็นอาณาจักรและมีเมืองในภาคกลางหรือบริเวณลุ่มแม่น้ำพระยาตอนล่างเป็นศูนย์กลางอำนาจ อาจเป็นเมืองนครปฐมโบราณหรือเมืองอู่ทองที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหรือเมืองลพบุรี ทฤษฎีทวารวดีเป็นกลุ่มเมืองที่อิสระไม่ขึ้นต่อกันจากการสำรวจและขุดค้นทางโบราณคดีในระยะหลัง โบราณคดีได้พบเมืองสมัยทวารวดีมากขึ้นเรื่อยๆ และยังพบกระจายอยู่ตามภาคต่างๆของประเทศไทย ดังนั้นจึงเกิดคำถามต่อมาว่าแสนยานุภาพของอาณาจักรทวารวดีจะมีจริงหรือไม่จะควบคุมเมืองต่างๆทั่วประเทศได้ ปัจจุบันนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าทวารวดียังไม่มีองค์ประกอบเพียงพอการเป็นอาณาจักรใหญ่เพราะว่าจากข้อมูลทางโบราณคดีไม่เคยพบร่องรอยป้อมค่ายหรือประตูหอรอบหรือวัตถุในการสงครามอย่างที่อาณาจักรควรเป็น จากข้อมูลทางเอกสารก็ไม่มีการกล่าวถึงการแผ่อำนาจทางการเมืองหรือเมืองศูนย์กลางไปครอบคลุมยังเมืองอื่นๆโดยรอบรวมทั้งระบบส่วนและบรรณาการ เศรษฐกิจของอาณาจักรทวารวดีทางการส่งเสริมด้านสาธารณูปโภค ประชาชนประกอบอาชีพทางเกษตรเลี้ยงสัตว์การประมง อีกทั้งยังมีฝีมือด้านงานช่างด้านต่างๆ ทำการค้าขายกับต่างชาติเนื่องจากแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ในบริเวณลุ่มแม่น้ำสำคัญ เช่นบริเวณราบลุ่มแม่น้ำกลอง ลุ่มแม่น้ำพันบุรี ลุ่มแม่น้ำสัก และการค้าขายกับเมืองใกล้เคียงโดยเฉพาะกับชาวต่างชาติโดยทางทะเล เช่น อินเดีย อาหรับ จีน และคาบสมุทรภาคใต้ ยังมีชาวต่างชาติ เช่น จีน และอินเดีย นำเรือเข้ามาค้าขาย และตั้งถิ่นฐานชั่วคราว ผลิตผลที่สำคัญคือ ข้าวของป่าและแร่ธาตุ เมืองที่ตั้งอยู่ใกล้ทางน้ำออกจากทางทะเลได้สะดวกเป็นเมืองท่าศูนย์กลางทางการค้าขาย ส่วนเมืองที่อยู่ลึกเข้าไปจะเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าเพื่อส่งเสริมยังเมืองท่าอีกทีหนึ่ง ลักษณะสังคมและความเป็นอยู่ของชาวทวารวดี จากโบราณสถานตามที่ต่างๆ ทำให้ทราบว่าเมืองสมัยทวารวดีมีกำแพงดินและคูเมืองล้อมรอบ ภายในเมืองมีสระน้ำสองแห่ง บางเมืองมีสระอยู่หน้าประตูเมือง ภายในเมืองมีระบบระบายน้ำรางดี แสดงถึงความเป็นรัฐชลประทานภายในแผ่นดิน โบราณสถานภายในตัวเมืองมีน้อยแต่มีมากอยู่รอบตัวเมือง จากเครื่องปั้นดินเผาและพบว่าเครื่องประดับคนสมัยทวารวดีมีใบหน้ากลมและเหลี่ยมริมฝีปากหนาบาง คนผมหยิกทั้งชายและหญิงมีทรงผมที่แปลก ส่วนตุ้มหูเป็นห่วงโต บางคนสวมสร้อยคอหรือห่วงเงิน บ้างใช้ลูกปัดสีต่างๆ มาประดับกายนุ่งผ้าโจงกระเบนมีสาย ที่คาดเอว สวมแหวนทำด้วยสำริด หัวแหวนมีทั้งธรรมดาและมีตรา พบว่าพาหนะเป็นปูนปั้น มีทั้งสำเภา ช้าง ม้า เรือสำเภา ใช้ค้าขายกับต่างประเทศ เพราะพบลูกปัดมีตรา เป็นของที่ทำมาจากเมืองจีนหรือประเทศแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พบไหมีปากผายรอบ ปากไหมีแถบแดงและขาว เป็นไหคล้ายกับที่พบที่แคว้นอีสานปุระ แสดงว่าสมัยเจนละตอนบนและทวารวดีตอนต้นได้มีการติดต่อกัน ในสารานุกรมจีนกล่าวว่าทวารวดีได้ถวายบรรณาการแก่จีนในรัชกาลพระเจ้าถังไทจงฮ่องเต้ พ.ศ. 1170 ถึง พ.ศ. 1192 และอาณาจักรนี้มีตลาดหกแห่ง การค้าขายใช้เงินเหรียญทั้งสิ้น เงินตราสมัยทวารวดีเป็นเหรียญดีบุก
ศิลปะของอาณาจักรทวารวดี ศิลปะประติมากรรมระยะแรกเลียนแบบศิลปะอินเดีย ต่อมามีการดัดแปลงเป็นฝีมือช่างพื้นเมือง ส่วนใหญ่เป็นศิลาจำหลักและลายปูนปั้น มีทั้งพระพุทธรูป รอยพระพุทธบาท พระพิมพ์ และลายปูนปั้น แสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ส่วนอาคารสร้างด้วยอิฐขนาดใหญ่ มีศิลาแลงประดับลายปูนปั้น ชาวทวารวดีเป็นพุทธมกะที่เคร่งครัด มีการสร้างพระพุทธรูปเพื่อเคารพบูชาเป็นจำนวนมาก ลักษณะพระพุทธรูปสมัยนี้คือรูปร่างองค์พระสะโอสะองค์ พระอังสะใหญ่ บางพระองค์เล็ก จีวรบางแนบติดคอ พระพักตร์แบ่งบง ความเป็นท้องถิ่น คือขมวดพระเทศะใหญ่ พระพักตร์กว้าง พระโหนกโค้งติดกันเป็นรูปปีกา พระเนตรโปก พระนาสีค่อนข้างแบน พระโอษฐ์หนา พระพุทธรูปมักเป็นท่าประทับยืน พระหัตถ์มักอยู่ในกิริยาแสดงพระธรรมทั้งสองพระหัตถ์แบบประทับนั่งสมาธิและแบบนั่งห้อยพระบาททั้งสองข้างคล้ายนั่งเก้าอี้ ส่วนใหญ่มักสร้างด้วยศิลามิชิน หมายถึงโลหะที่เจือปนชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยตะกั่วและดีบุก นิยมใช้ทำพระเครื่อง บางครั้งก็มีแต่องค์เล็ก นอกจากที่พบมักเป็นรูปธรรม มีกวางหมอบอยู่ด้านล่างด้านหน้าพระพุทธรูปมีทั้งสระหิน ทำด้วยเครื่องปั้นดินเผาและหล่อด้วยสำริด สมัยแรกทำตามอย่างอินเดียอย่างมาก ต่อมาผสมผสานอิทธิพลพื้นเมืองเช่นกัน สร้างขึ้นสืบพระอายุพระศาสนาพบคล้ายคลึงกันในโบราณทุกแห่งทุกภาคของประเทศ ประติมากรรมสมัยนี้ได้รับอิทธิพลอินเดียสมัยคุปตะ ซึ่งนิยมแพร่หลายทั้งทางภาคกลางและภาคตะวันตกของอินเดียระหว่างพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 11 จนระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13
การแต่งกายของชาวอาณาจักรทวารวดี จากการศึกษาประติมากรรมที่ขุดค้นได้จากโบราณคดีทวารวดีที่สำคัญ เช่น ประติมากรรมปูพื้นรอบฐานเจดีย์จุลประโทน จังหวัดนครปฐม ประติมากรรมดินเผาที่ประดับรอบฐานโบราณสถานคูบัว จังหวัดราชบุรี ทราบว่าบุรุษไว้ผมยาวมุ่นเป็นม้วย และมีเครื่องประดับศีรษะ นุ่งผ้ามีสองแบบคือ นุ่งผ้าแบบครึ่งน่อง และนุ่งโจงกระเบนแบบโรตี คาดเข็มขัดแบบต่างๆ มีผ้าคล้องไหล่ ลักษณะของผ้าที่ใช้ยังสามารถบอกถึงฐานะคนสมัยนั้นได้อีกด้วย เช่น พระเจ้าแผ่นดินทรงนุ่งผ้าทอดอกขุนนางผู้ใหญ่ เจ้านายผ้ายกอกดอกห่างหาง ถ้าขุนนางธรรมดาใช้ผ้ายกดอกสองชาย ส่วนราษฎรสามัญมักใช้ผ้ายกอกได้ผู้หญิงเท่านั้น ส่วนผู้ชายคงใช้ผ้าฝ้ายกับผ้าทอจากปอกกระจอก ส่วนประดับเครื่องตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับต่างๆ ซึ่งสามารถจำแนกเครื่องประดับของบุรุษแต่ละประเภทดังนี้ บุรุษนิยมไว้ผมยาวและเกล้ามวยไว้ตรงด้านหลังศีรษะ ศีรษะมีการประดับผม ทั้งเพื่อความสวยงามและเพื่อฐานันดรศักดิ์ แต่มีบางกลุ่มที่ไว้ผมสั้น สั้นแค่คอและหวีผมแสกกลาง ลักษณะของสิทาภรณ์บุรุษมีตั้งแต่แบบเรียบง่ายไปจนถึงประดิษฐ์เป็นมงกุฎประดับเพชรพลอยด้วยฝีมือช่าง สูงผมทรงสั้นแค่คอ หวีแสกกลาง จับเป็นลอน น่าจะทรงผมของพวกนักรบ มักเป็นทรงของชนชั้นสูง เครื่องประดับของสตรีคล้ายกับบุรุษ คือ ประดับตั้งแต่หัวจนถึงเท้า ภาพประติมากรรมสตรีดูจะมีน้อยกว่าภาพของบุรุษ แต่ปรากฏหลักฐานคือสตรีเช่นเดียวกับบุรุษไว้ผมยาวและเกล้าผม และรวบผมเป็นจุกไว้กลางศีรษะ ซึ่งผมที่รวบไว้ตรงกลางทีก็มีพวกดอกไม้หรือเขี้ยวประดับหรือมีสีทาภรณ์ทรงกรวยประดับลวดลายสวมรอบอีกทีหนึ่ง การเสื่อมสลายของอาณาจักรทวารวดี ตอนปลายสมัยทวารวดีเมืองต่างๆของอาณาจักรทวารวดีส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้าง สาเหตุเกิดจากแม่น้ำสำคัญเคยไหลหล่อเลี้ยงเมืองตื้นขึ้นหรือเปลี่ยนเส้นทางเดินทำให้ขาดแคลนน้ำ เมืองบางเมืองต้องย้ายที่ตั้ง ไปอยู่ที่ใหม่ใกล้ทางน้ำ แต่มีบางเมืองมีการอยู่อาศัยติดต่อมาอย่างไม่ขาดช่วงจนถึงสมัยอยุธยาในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 อิทธิพลทางวัฒนธรรมและทางการเมืองจากเขมรจากด้านตะวันออกได้แผ่เข้ามายังภาคกลางของประเทศไทย วัฒนธรรมทวารวดีที่เคยรุ่งเรืองได้ถูกวัฒนธรรมเขมรเข้าครอบงำจนล่มสลายลงและสิ้นสุดของอาณาจักรทวารวดีอาจเป็นสาเหตุ2ประการคือ ประการแรกความแปรเปลี่ยนของสถานภูมิศาสตร์ของแม่น้ำเปลี่ยนทางเดิน เช่น ในเมืองอู่ทองหรือทะเลตื้นกลายเป็นแผ่นดินงอกลึกออกไปในทะเลทำให้ตัวเมืองที่เคยตั้งอยู่ริมทะเลเช่น เมืองนครปฐมเดิมต้องร่นเข้าไปอยู่ในแผ่นดินเพราะมีหลักฐานว่าได้พบซากสมอเรือและเปลือกหอยทะเลมากมายที่บริเวณเมืองนครปฐมเก่าทำให้การคมนาคมติดต่อยากลำบาก สรุปทวารวดีตั้งขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ศูนย์กลางอาณาจักรทวารวดียังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจน แต่สันนิษฐานว่าอาจจะอยู่ที่นครปฐม ราชบุรี หรือสุพรรณบุรี เนื่องจากทั้ง3แห่งนี้มีซากเรือโบราณคดี สถานโบราณคดี โบราณวัตถุแบบทวารวดีที่เหมือนกัน อาณาจักรทวารวดีเริ่มเสื่อมอำนาจลงตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 16 เมื่ออาณาจักรขอมเริ่มขยายอำนาจเข้ามาศิลปกรรมที่จัดเป็นศิลปะสมัยทวารวดีส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น รูปวงล้อพระธรรมจักรกับกวางหมอบที่พบที่นครชัยศรี จังหวัดนครปฐม และพระพุทธรูปที่ประดับนั่งห้อยพระบาทปางแสดงพระธรรม จังหวัดราชบุรี
ขอบคุณที่รับฟังและรับชมจนจบนะคะ